เอาเบิ่งดู มันคืออะไรอะ
อืมโอว่าอะไรนะ คือกล่องอะไรเบลว่า
อืม มือแกะกล่อง ระดับชำนาญการติ
เออ
ไบโอว่าอะไรคะ
ก็ไม่รู้นี่คะก็ไปโอไม่รู้จริงๆนี่คะจริงไหมไม่รู้ขึ้นนั่นไงออกแล้วดูสิคะมันคืออะไร
คืออะไรอะ
คืออะไรไปโออุ๊ยมันเป็นขวดอะไรไปโอโอ้โหขวดอะไรคะเนี่ย
ไหนดูซิมันคือขวดอะไร
ดูสิคะ ดูสิคะขวดอะไรคะเอาคุณย่าคนละขวด แกะดูสินี่ก็ห่อแม็กไปอย่างดีเด้แม็กอันกระดาษนี่
อันกันแตกตบแตบนั่นบ่
เอออันนี้เดี๋ยวเขาเขาส่งทางนี้นะเขาประกันนะ
เขาบ่ใส่ให้เจ้าเนาะ
บ่
จมอยู่มันมือว่าแล้วก็แม่นอีหลี
โอ้ย
เน่าอีหลี
มันทับอยู่
อหย่างใหญ่
อ่านดิดูสิ
ไหนไหนเอามาดูดิ
อะไรนะปลาร้า
ขอดูหน่อย
ปลาบอง
ไหน
ปลาร้าบด
นัวนัว
ปลาร้าบอง
ปลาร้าบดเอาไม่ออกนี่ไงนี่ไง
สูตรอีสานแท้ อ่ะ ไหนดูเขาส่งมาจากไหน เอากล่องมาดูดิ
ดูตรงไหนมันคะปลาร้าบอง
เขาบอกว่า no
แล้วเราไหนรู้ป่ะ
ไม่ก็นึกว่าอาหารประเภทไหนประเภทหนึ่ง
เปิดได้บ่น้อบาดนี้
ก็ดีเป็นเด้อคุณยาเอ๋ยเด้อค่ะนี่ไง
อืม ส่งจากสิงห์บุรีนะ
โอ้โห เขาบรรจุกล่องดีมาก
มันรสเดียวกันไหมเนี่ย
นี่ไง
อ่ะ ลองชิมดูสิยาย
เตมันต่างตรงฝา
ในช้อนเมื่อกี้ไปไหนแม่โอคะเอามา มันคือโน่ดีแท้โน่อีหลีเนี่ย
อืม
ได้มาชิมหน่อยได้ยังมันโน่ชิมดูค่ะ
ว้าซิมปลาร้าบอง
อือหือ
พอแล้วพอแล้ว ไม่ชิม
อร่อย
เป็นตาเอามา อั่น กินกับอิหยังเกาะ
หน่อไม้ต้ม
อั่น
ไม่ต้อง
หน่อไม้ต้มบ่
อืม
แล้วปลานึ่งเดะ
ไม่ได้
เออเออปลานึ่งนึ่งปลา
อ้าวกับหนึ่งปลาหนึ่งหน่อห้าหน่อไม้ต้มได้เมดโลกพักจำแจ่วเอาตัวนี้ละเอสแจ่ว
มันต้องไปตามมือ
ไปคนละกระปุก
โอ้นัวแท้ หอมเนาะ
อืม
อันนั้นก็อันเดียวกันบ่
แม่แม่เดียว
มันก็นานละมั้งนะอันนี้มันเป็นที่เป็นอันนั้นนะเด้อ
อ่ะซิมเบิ่งดู
ตั้งฝาซิ
นี่ไงคุณย่า
อ๋อมันคนละอัน
มันตกก้นฝา
เอาซิมเบิ่งดูมันต่างกันอยู่ยาย
คุณยาเราบริซีมได้ว่ามันโน่
ขอเบิ่งอันนี้หน่อย
บ่จะซิมแล้วปลาแดกกันเคยกินซุหมูอยู่นี่
อันนี้เป็นปลาร้าบองแบบสุก
อ่า
อันเดียวกันนี่บ่ยาย
อืมเมื่อในส้ม
บ่ อันใดแซ่บกว่าเดี๋ยวยายวะ
อันนั้นแล้วแซ่บอันธรรมชาติ
อืมอันนี้ส้มคือป่นปลา
โอ้ อันนี้คือป่นปลาดิ อันนี้เป็นปลาร้าสับผัดสุก
มันผัด
โอ้
อืม
ใส่เบิ่งกันนะ ลอง กันสิลองกินกับ อั่น ข้าวหุงเบิ่งกันนะ มันแซ่บบ่ อืม อ่า bye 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 ท่านผู้ชมหน่อยลูก bye bye ท่านผู้ชมหน่อย
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
มันต้องยิ้มยิ้มหน่อยนะคะเดี๋ยวปลาร้าไม่อร่อย
ยิ้มค่ะ